บุฟเฟ่สายแซลมอนเปิดใหม่ย่านอุดมสุข 58 ราคาเริ่มต้นเพียง 299 บาทต่อท่าน แต่ถ้าอยากทานแซลมอนซาซิมิแบบไม่อั้น แนะนำแบบ 579 บาท ทานได้ไม่อั้น 1 ชั่วโมง 30 นาที ทานกันให้พุงแตกกันไปเลยครับ แถมตอนนี้ยังมีโปรโมชั่น เช็คอิน โพสแชร์ แถมฟรีชาเขียวแบบไม่อั้น ใครสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจโทมิโกะซูชิกันนะครับ
สวัสดีชาวลัคนาราศีมีนค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปการพยากรณ์ในเดือนสิงหาคม 2566 ของคุณนะคะ เดี๋ยวเราเลือกไพ่กันก่อนนะ เพราะว่าไพ่นี้อธิษฐานไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็สำรับนี้ก็ จะใช้เป็นสำรับ ใหญ่ซึ่งเป็นสำรับแรกต้นแบบอะค่ะเขาเรียกว่าเป็นสำรับต้นแบบของอาจารย์นะคะ มาดูนะ เดี๋ยวเราเลือกไพ่เศียร108กันก่อนนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนน่ะ ก่อนหน้านี้บางทีอาจจะ ทุลักทุเลด้วยเรื่องปัญหาชีวิตหรืออะไรหลายๆอย่างที่แบบว่าถาโถมเข้ามาในช่วงปี2ปีนี้นะคะ ก็ให้มีกำลังใจ สู้ต่อไปทุกอย่างมีทางออกนะคะ แล้วก็มาดูไพ่ ประจำเดือนของอาจารย์นะ เพื่อเป็นแบบไกด์ไลน์นะคะ คุณจะได้รู้ว่าแบบอะไรที่ควรทำก่อนทำหลัง พยากรณ์ในเดือนสิงหาคมนี้ของชาวมีนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ใบแรกก่อน ใบแรกนะคะจะเป็นพระอิศวรเจ้านะคะ ใบนี้นะคะ เป็นพระอิศวรเจ้า จะสถิตอยู่กับคุณภายในเดือนนี้ นั่นหมายความถึงว่าชาวลัคนาราศีมีนจะมีความเข้มแข็ง แล้วก็มีความรู้ที่ เข้มข้นขึ้น เหมือนประมาณว่าคุณได้พลังอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อจะไปฝึกฝนตนเองเพื่อที่จะออกไปสู้กับอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี้ย เหมือนกับในเดือนนี้คุณจะตั้งหน้าตั้งตาเรียนรู้หรือ อยากเรียนอะไรก็ตั้งหน้าตั้งตาเรียนใฝ่รู้มันไปด้านใดด้านนั้นเลยจริงๆอะไรประมาณนี้นะคะ แบบค้นหามันจริงๆศึกษาจริงจังอะไรทำนองนี้แล้วคุณก็ได้ความรู้ชิ้นนั้นกลับมานะ อีกใบหนึ่งนะคะก็จะเป็นใบที่32จะเป็นปู่ฤาษีนะคะจักษุทิพยเนตรนะที่ ท่านจะมีความสามารถคือมองเห็นทั้ง3โลกได้เลยอย่างทุกซอกทุกมุมอะไรประมาณนี้นะคะส่วน ด้านนี้เบอร์98จะเป็นเศียรของขุนแผนแสนสถานที่ทุกคนรู้จักกันดีนะคะ สถานจริงๆนะคะขุนแผนเนี่ยนะเรื่องความเจ้าชู้นะคะนะ แล้วก็ไพ่สรุป2ใบนะคะเป็นเศียรพระพรหมธาดากับมหากาลีเบอร์9นะคะ ทีนี้คำทำนายของชาวลัคนาราศีมีนอ่ะสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือน สิงหาคมนี้นะ คุณจะมีความสามารถพิเศษบางอย่างที่เกิดขึ้น โดยที่คุณไม่รู้ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะมีสัมผัสที่6เกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัวที่มาจากความฝันก็ได้ ฝันแล้วแม่นแบบนี้นะคะหรือว่ามีลางสังหรณ์ที่แม่น อยู่ดีๆก็เหมือนคิดได้อะว่าเฮ้ยทำไม สิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราคิด ในฝันหรืออะไรเงี้ยมันเป็นลางบอกเหตุที่มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นตรงกันเป๊ะเลยอะไรเงี้ย มันอาจจะเป็นความสามารถลี้ลับอะไรบางอย่างที่คุณเพิ่งจะค้นพบตัวเองนะคะนะว่าตัวเองมีพลังวิเศษแบบนี้เกิดขึ้น แต่จริงๆไอ้พลังวิเศษในส่วนนี้มันเป็นมาจาก อดีตภพชาตินะคะถ้าเกิดว่าชาวมีนฝึกปฏิบัติ ก็จะสามารถสัมผัสได้ถึงสิ่งเหนือธรรมชาติแล้วก็ ภูตผีปีศาจเทวดาอะไรประมาณนี้นะคะอย่างเช่นคนที่ชอบ ศาสตร์ทางเกี่ยวกับการสัก การเพ้นอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ย สายมูอะไรเงี้ยคือคุณก็จะไปมุ่งไปทางสักยันต์อะไรอย่างนี้ก็จะประสบความสำเร็จนะคะ หรือว่าบางคนไม่ได้ชอบสายนี้ อยากจะค้นคว้าหาความรู้เกี่ยวกับโซเชียลเช่น TikTok เช่น IG อะไรพวกนี้คุณมีความรู้คุณก็ไปเรียนอะไรเงี้ยคุณก็จะทำสำเร็จ นะคะหรือว่าทำงานออนไลน์อะไรเงี้ยก็จะทำได้สำเร็จมันจะเป็น ลักษณะเข้มข้นแบบนี้แหละนะยกตัวอย่างให้ฟังเป็นประมาณนี้นะคะแล้วก็ชาวมีนคุณก็มีโอกาสที่จะสัมผัส สิ่งเหนือธรรมชาติที่คุณไม่คาดฝันนะอย่างคุณมีครูบาอาจารย์คุณก็จะได้สัมผัสเห็น นะคะแล้วก็จะได้ระลึกรู้นะส่วนชาวลัคนาราศีมีนคนไหนที่ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ก็จะเจอกับตัวนะคะครูบาอาจารย์อาจจะบอกเหตุเทวดาผีสางเทวดาอาจจะบอกเหตุให้คุณรู้ก็ได้หรือ หรือถ้าคุณเป็นชาวมีนที่เคยหันหลังให้กับเทวดาโดยที่แบบไม่เชื่อแล้วลบหลู่ครูบาอาจารย์ไว้ นะวิบากกรรมในจุดๆนี้ ก็จะตามมาหลอกหลอนคุณน่ะไปตลอดเวลาเลยนะคะนะมีสิ่งเดียวที่ทำไม่ดีกับครูบาอาจารย์ไว้นะ ก็ให้ไปขอขมากรรมกับท่านก็แล้วกันนะคะในสิ่งที่ทำมานะถ้าใครได้ทำผิดไปก็ลองไปพิจารณาตนดูนะคะแล้วก็ กลับมาใหม่นะ กลับมาแบบประพฤติดีประพฤติชอบใหม่นะคะแล้ว วิบากกรรมที่ทำไว้กับครูบาอาจารย์มันก็จะสามารถแบบดีขึ้นนะเทวดาก็ไม่ได้ใจไม้ไส้ละกรรมหรอกท่านก็อาจจะให้อภัยนะคะในสิ่งที่คุณทำผิดพลาดไป ในอดีตอะไรอย่างนี้นะคะก็เป็นได้นะอันนี้ก็ ใครสาบทสาบานอะไรไว้อย่างเงี้ยแล้วทำไม่ตรงกับคำสาบานนะคะ ก็จะมีประเด็นนะคะ นะจะมีประเด็นเกิดขึ้นได้ แล้วก็คำทำนายต่อไป ในไพ่ชุดนี้นะคะ ในไพ่ชุดนี้นะคะเขาบอกว่า ให้ชาวลัคนาราศีมีนถือศีลเยอะๆนะเพราะว่ามันขึ้นอยู่ตรงช่วงนี้พอดีเลยนะกับไพ่พระพรหมธาดานะคะเหมือนกับบอกว่ามันพ่วงกับข้อเมื่อกี้นี้ให้คุณถือศีลปฏิบัติธรรมแล้วแผ่เมตตาให้ครูบาอาจารย์ที่คุณเคยทำผิดพลาดไป ทำอะไรผิดพลาดไปก็ขอขมากรรมนะคะแล้วทำบุญเยอะๆทำบุญทำทานนะถือศีลภาวนาเยอะๆคือกลับมาเป็นคนใหม่ อดีตไม่รู้ทำอะไรไว้อาจจะเคยลบหลู่ครูบาอาจารย์ก็เป็นได้อะไรอย่างนี้นะคะ ด้วยแบบประมาทเลินเล่อหรืออะไรต่างๆด้วยความไม่รู้เจตนาหรือไม่เจตนาก็ดีนะคะเพราะว่าไพ่มันขึ้นซีกเดียวกันเลยนะให้คุณถือศีลขอขมากรรมแก่เหล่าเทวดาที่คุณเคยลบหลู่ดูถูกไว้นะคะแล้วก็ วิบากกรรมนั้นก็จะผ่อนคลายให้มันมีชีวิตที่ดีขึ้นนะเพราะว่าเทวดาไม่รู้ ทุกเหล่าอ่ะเขามีฤทธิ์ไม่เท่ากันอยู่แล้วนะ ก็อาจจะดลบันดาลทำให้ชีวิตเราแบบแย่ตกต่ำเจอปัญหาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็ลองกลับไปนั่งคิดแล้วก็ทบทวนดูนะในส่วนของเรื่องหน้าที่การงานนะ ชาวลัคนาราศีมีนอาจจะมีศัตรูในที่ทำงานเยอะ อาจจะเป็นคนเก่งคนฉลาดคนมีความรู้มากเพราะคุณได้เศียรพระอิศวรเจ้าเนี้ย เป็นคนเก่งคนฉลาดคนหัวไวนะแต่บางทีอาจจะฉลาดแกมโกงไปนิดนึงหรือบางทีอาจจะวางตัวผิดรูปแบบอะไรไปนิดนึงแล้วก็มันอาจจะเป็นการสร้างศัตรูหรือคุณเก่งมากเกินไปอย่างเงี้ย คนอื่นเขาก็อิจฉาตาร้อนมันจึงทำให้เกิดศัตรูขึ้นในที่ทำงาน หรือว่าเพื่อนสนิทอาจหมั่นไส้เราได้อะไรประมาณนี้นะคะก็ให้ระวังตัวในเรื่องของคำพูด หรือว่าการเสนอผลงานอะไรต่างๆนะคะ อาจจะเป็นประเด็นกับคนในที่ทำงานได้ก็ระวังศัตรูในลับๆละกัน ศัตรูที่เรามองไม่เห็นหรือเพื่อน เราก็จริงแต่ว่าแฝงอยู่ในรูปของศัตรูอะไรประมาณนี้นะคะก็ให้ชาวมีนระวังไว้ด้วยนะ แต่ว่ามันก็จะไม่ใช่ศัตรูอะไรที่ทำให้เราแบบว่า แบบเสียหายเยอะหรืออะไรเยอะหรอกแต่มันอาจจะเป็นศัตรูที่ อาจจะเป็นมารที่ทำให้เราแบบปวดใจเล็กๆน้อยๆแบบรำคาญอะไรทำนองนี้นะคะแต่ว่าชาวมีนก็จะจัดการเรื่องนี้ได้เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ว่า บอกให้ระวังตัวไว้นะคะศัตรูที่ฉกาจ ของชาวลัคนาราศีมีนในเดือนสิงหาคมนี้ก็คือเรื่องการเงินนะ คือการเงินเนี่ยอาจจะมีปัญหาว่า มีลูกหนี้แต่ว่าลูกหนี้ยังไม่สามารถมาคืนเงินได้เต็มจำนวนนะคะอาจจะได้คืนมาแต่ว่ามันได้อย่างไม่คาดฝันบางคนอาจจะต้อง ขึ้นลงขึ้นศาลมีคดีความกันนะคะมีคดีความฟ้องร้องลูกหนี้อะไรทำนองเนี้ยนะคะ แต่ก็ จะประนีประนอมยอมกันได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้เงินก้อนคืนกลับมานะเขาอาจจะเป็นแบบผ่อนจ่ายผ่อนมากผ่อนน้อยอย่างเงี้ย บอกว่าผ่อนเดือนละ 50,000 พอถึงเวลาจริงๆทำไม่ได้อาจจะเหลือเดือนละ 10,000 อาจจะต้องไปฟ้องกันใหม่หรือเปล่าอะไรทำนองนี้คือมันจะโยงใยกันไปเรื่อยๆยังไม่จบสิ้นนะคะในเรื่องของคดีเนาะ แต่บางคนที่มีคดีเล็กๆน้อยๆแบบเรื่องไม่เยอะเนี่ยมันก็จะพัวพันไม่มากเนี่ย ชาวมีนก็จะสามารถจบคดีได้ภายในสิ้นปีนี้นะคะ นะ นอกนั้น เรื่องความเป็นอยู่เรื่องอะไรที่มันแบบว่าเป็นพื้นฐานนะอาจารย์ก็จะไม่พูดถึงนะคะก็จะพูดแต่เรื่องหลักๆสำคัญใหญ่ๆของชาวลัคนาราศีมีนก็จะมีประมาณนี้นะคะ อีกเรื่องนึงชาวลัคนาราศีมีนจะมีโชคลาภนะคะถ้าคุณถือศีลนะคุณถือศีลภาวนาคุณก็จะได้โชคนะคะได้โชคจากการเสี่ยงนะ โชคลาภจากการเสี่ยงต่างๆก็จะมีเข้ามาเพราะว่าบางทีชาวลัคนาราศีมีน แบบว่าเป็นคนมือขึ้นน่ะเกี่ยวกับในเรื่องพวกการพนันขันต่ออะไรอย่างนี้นะคะในช่วงจังหวัดสิงหาคมก็มีดวงนะมีดวงมีเกณฑ์เหมือนกันนะคะแล้วก็ มีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภเป็นก้อนน่ะเพื่อมาจุนเจือครอบครัวนอกเหนือจากรายได้ประจำที่เราทำด้วยนะคะ แล้วก็จะมีมิตรใหม่ๆเข้ามาเพื่อสร้าง connection มีช่องทางทำมาหากินใหม่เพิ่มขึ้นด้วยนะคะนะ ของชาวมีนก็เป็นลักษณะแบบนี้แต่ทีนี้จะเตือนอีกเรื่องนึงเรื่องสุดท้ายที่จะเตือนก็คือการขับรถขับลาไปในที่มืดๆนะคะไปในที่มืดที่เปี่ยวไปในต่างจังหวัดที่เราไม่เคยเจอก็ขอให้ชาวมีนระวังตัวไว้นะคะในช่วงนี้ก็อาจจะงดเดินทาง ไปเที่ยวป่าเที่ยวเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าเรามีเหตุที่จะทำให้เราได้สัมผัสกับสิ่งเหนือธรรมชาติและอาจจะมีอุบัติเหตุพลิกผันอะไรต่างๆทำให้เราไปพบเจอกับเรื่องพวกนี้นะคะก็ระวังเลือดตกยางออกนิดหน่อยก็แล้วกันเวลาไปเที่ยวนะคะถ้างดได้จังหวะนี้ควรงดก่อนนะค่อยไปเที่ยวตอนประมาณต้นปีเอานะคะจบคำทำนายในส่วนของเรื่องทั่วไปไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวเราไปชมคำทำนายในส่วนของเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีมีนต่อนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะ ดูในส่วนของเรื่องความรักนะคะ เดี๋ยวนะขอวางไพ่นิดนึงนะ เดี๋ยวเลือกไพ่แล้วก็วางไพ่แป๊บหนึ่ง ใช้เวลาไม่นานนะคะ ชาวมีน ดูซิว่าเรื่องความรักเป็นยังไงอ๋อเมื่อกี้ เดี๋ยวนะคะ ชาวมีนเมื่อกี้ไพ่ที่จันวางไว้5ใบนะมีเศียรของ พ่อขุนแผนอยู่ด้วยนะตรงนี้จันจะวางไว้ตรงนี้ มันก็เกี่ยวพันเกี่ยวโยงกับเรื่องความรักเห็นชัดปะคะวางแล้วนะ ทีนี้นะ ความรักของชาวลัคนาราศีมีนนะ ข้างบนหัวนี่เลยตำแหน่งศีรษะเนี่ยตำแหน่งหัวนี่ก็คือยังเป็นไพ่เลข8ดอกจิกอยู่นะ มันหมายถึงว่าเรื่องความรักนี่จะมาหน้ามืดตามัวมากเลยคือแบบว่า เหมือนมีความลุ่มหลงอะรักใครแล้วเป็นพ่อบุญทุ่มคุยกับใครติดใครนี่มันจะแบบ มันจะหลงไปเลยอะหลงเขาไปเลยอะนะคะ หลงแบบจิตใจมันไปอยู่กับเขาหมดเลยนะตอนนี้ก็น่าจะเป็นลักษณะแบบนั้นอยู่นะในความคิดน่ะ จะเป็นอย่างนี้แล้วก็อาจจะ ติดใครสักคนหนึ่ง นะ เนี่ยอย่าให้มีความลุ่มหลงมากนะเพราะว่าความรักของมีนนะพอมีความรักมีคนถูกใจเข้ามานะจะทุ่มหน้าดูเลย กลับบ้านดึกดื่น5 ทุ่มเที่ยงคืนก็เอาอะไรประมาณนี้ยอมขับรถเป็น100 โลไปก็ไปนะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ทีนี้ ในส่วนของเรื่องความรักเนี่ยในช่วงจังหวะเนี้ย ก็มีผู้หญิงเข้ามานะถ้าคุณเป็นผู้ชายนี่คือมีผู้หญิงหลายคนเพราะว่ามีผู้หญิงขึ้นที่ตำแหน่งด้านนี้ บนตำแหน่งของมือนะคะ ตำแหน่งของมือกับตำแหน่งของเท้านะ ฉะนั้นผู้หญิงที่เข้ามาเนี่ยมีทั้งผิวขาว แล้วก็ผิวสองสีขาวท้วมกับขาวแล้วแบบว่าเหมือนสูงนิดนึงเพราะว่าบางทีสเปคของมีนอาจจะเป็นลักษณะแบบว่าชอบคนสูงยาวขาวดีอะไรทำนองเนี้ยแล้วก็มีคนท้วมนะคะอีกคนนึงนะ ทีนี้ ให้คุณดูดีๆก่อนนะว่า ผู้หญิงทั้งสองคนนี้เขา ไม่ได้เป็นแฟนไม่ได้เป็นภรรยาของใคร นะคะเพราะว่ามันอาจจะมีเกณฑ์การผิดศีลขึ้นมาได้เพราะว่าตำแหน่งข้างล่างตรงนี้ที่มันเป็นตำแหน่งเท้าเนี่ยนะคะมันบ่งบอกว่า1ใน2คนผู้หญิงที่คุณพัวพันอยู่ตามที่ไพ่ขึ้นนะ หรือบางจริงๆเรื่องจริงของคุณบางทีอาจจะมี 3-4 คนก็ได้แต่นี้อาจารย์อ่านตามไพ่นะคะมันมีขึ้นว่า2คนนะ มันจะมี1ใน2นี่แหละ ที่เขายังปิดบังหมกเม็ดหรือไม่พูดความจริงทั้งหมดหรือเขาไม่ได้คุยกับคุณคนเดียวยังมีคุยกับผู้ชายผิวขาว สูงอีกคนหนึ่งที่มันเป็นคิงข้าวหลามตัดตรงนี้นะคะแล้วก็เขามีการคุยกันทุกวัน แล้วก็มีได้ของกำนันของถูกใจให้กับผู้หญิงคนนี้ด้วยเหมือนเขามี connection อยู่กับด้วยกันอะไรประมาณนี้คุยพูดจากันอยู่แล้วคุณอาจจะเป็นบุคคลที่3เข้าไปแทรกเขาอะไรทำนองนี้นะคือให้ดูดีๆนะคะดูดีๆประมาณนี้นะคะแต่ว่าผู้หญิงทั้งสองคนนี้ เขาก็พร้อมที่จะแบบว่า something อะไรกับคุณแหละเพราะว่ามันมีตำแหน่งตรงนี้เรื่องความสัมพันธ์นะมันขึ้นมาเป็นเลข10นะคะเลข10เลข6เนี่ยอยู่กับติดกับตัวเลยนะคะคือเหมือนกับประมาณว่าคุณนะมันใฝ่เขามากเลยอ่ะเหมือนประมาณว่า อยากไปเที่ยวอยากไปกินข้าวแล้วก็ไปลงเอยกันด้วยแบบวิธีนั้นอะไรทำนองนี้นะคะแล้วคนที่คุณคบอยู่ไม่ว่าจะ2คน3คน4คนก็คุณมีสิทธิ์ได้ทุกคนเลย เป็นประมาณอย่างนี้นะคะเพราะว่าเขาก็ ชอบคุณนะก็หลงไหลในตัวคุณนะ มันเหมือนกับว่าตอนนี้ชาวลัคนาราศีมีนเป็นคนเนื้อหอมอะนะคะช่วงนี้คือเป็นคนมีเสน่ห์รูปร่างหน้าตาดีอยู่แล้วไงแล้วก็มีความเจ้าชู้เป็นทุนเพราะฉะนั้นถ้ามีผู้หญิงเข้ามาเนี้ยก็ เขาก็พร้อมไงผู้หญิงก็พร้อมในจุดๆนั้นอะไรทำนองนี้นะคะแต่ว่าถ้าคุณไม่พร้อมคุณก็ play safe ไปนะเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะ ผิดศีลข้อ3แล้วก็ทะเลาะเบาะแว้งกับอีกครอบครัวหนึ่งอะไรประมาณนี้ที่เขาไม่ได้บอกคุณอย่างชัดเจนนะคะนะ ก็ระวังผิดศีลข้อ3แล้วกันในเรื่องของความรักแล้วมันก็จะกลายเป็นแบบ รักสามเศร้าอะไรเงี้ยของเขาและเธอและเราอะไรทำนองนี้นะคะมันก็จะมีปัญหาต่างๆตามมาโยงใยไปถึงเรื่องหน้าที่การงานที่แบบ ในอดีตคุณก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกแล้วแล้วมันก็จะกลับมาอีกแล้วอะไรเงี้ยนะคะมีอาจจะกลับไปซ้ำรอยเดิมอะทำนองนี้นะคะถึงว่าให้ดูดีๆกับเรื่องผู้หญิงนะแล้วคุณน่ะมีเกณฑ์ที่จะ มีเกณฑ์ที่จะ มีปัญหาในเรื่องความรักกับผู้ชายด้วยแล้วมันเป็นดอกเดียวกันด้วยนะคะขึ้นอยู่ในตำแหน่งที่แบบจิตใจตัวของเรานะคะเพราะมันเป็นดอกจิกหมดเลยคุณอาจจะมีปัญหากับผู้ชายผิวสองสีก็ได้นะถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะอันนี้ทำนายในฐานะที่คุณเป็นผู้ชายก่อนนะคะอาจจะมีเกณฑ์ได้ทะเลาะวิวาทเรื่องรักๆใคร่ๆอาจจะมีเกณฑ์โดนจับได้ว่าไปยุ่งกับเมียชาวบ้านนะนี่ก็ต้องพูดภาษาแบบนี้จะได้เข้าใจง่ายๆนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้หญิงนะถ้าคุณเป็นผู้หญิงในช่วงจังหวะนี้ก็มีคนเข้ามารุมมาตุ้มก็คือมาแจกขนมจีบอยู่เหมือนกันนะคะแล้ว ผู้หญิงที่มีครอบครัวแล้วที่มีสามีแล้วนะคะก็ให้ระวังว่า อย่านอกใจนะเพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะถูกจับได้เหมือนกันนะคะเพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกับสามีเหมือนกันนะถ้าคุณมีครอบครัวแล้วนะคะ มีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกับสามี แล้วสามีคนนี้ถึง มันรวมถึงคุณแต่งงานหรือไม่แต่งงานนะถ้ามีแฟนแล้วอ่ะมันก็คือสามีนั่นแหละ หรือคนที่แต่งงานแล้วก็คือสามีเต็ม 100% นะคะมีเกณฑ์ที่จะ ทะเลาะวิวาทกับคนในครอบครัวกับแฟนกับสามีด้วยนะคะนะทะเลาะเพราะความหึงหวงนะคะแล้วก็อาจจะมีประเด็นนะขึ้นลงขึ้นศาลหรือว่าทำร้ายร่างกายกันนะคะให้ระวังให้ดีนะมีการทำร้ายร่างกายกันทั้งร่างกายและจิตใจนะคะนะ ถ้ามีแฟนมีครอบครัวแล้วให้ระวังให้ดี นะคะมันอาจจะเป็นรักสามเศร้าเพราะว่าเลขมันขึ้นหมดเลยนะคะนะ ให้ระวังไว้ส่วนคนโสดในระยะนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้คนถูกใจนะคะมีเกณฑ์ที่จะ ได้คุยกับคนที่เคยแอบหมายปองไว้หรือว่าแบบมองเอาไว้ว่าฉันชอบคนนี้แหละ หรือว่าเคยคุยกันไว้ทำนองนี้นะคะ มันก็จะมีการแบบ มีความสัมพันธ์แล้วก็พัฒนาจากที่จีบกันก็อาจจะเลื่อนขั้นขึ้นไปเป็นแฟนเต็มตัวก็ได้หรือคนที่คบกันเป็นแฟนอยู่ณขณะนี้นะคะก็มีเกณฑ์ที่จะ ได้สานสัมพันธ์จนถึงแต่งงานก็เป็นได้นะคะเพราะว่ามันมีเลข10ขึ้นอยู่ในตำแหน่งความสัมพันธ์มันเป็นของขวัญที่ดีในชีวิตอะสำหรับคู่ที่จะแต่งงานนะคะก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะได้แต่งงานในอนาคตกับคนที่ คุยอยู่ณตอนนี้นะคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลอาจารย์ก็ ขอบอกให้ทุกคน ดูว่าให้เช็คก่อนนะคะในช่วงจังหวะนี้ที่ตำแหน่งของศีรษะมันขึ้นเป็นเบอร์8เป็นเลขของพระราหูมันคือความลุ่มหลงใช่ไหมคือความทุ่มเทแล้วเศียรอันเนี้ย ก็จะเป็นเศียรของ ขุนแผนแสนสถานเหมือนที่อาจารย์บอกเมื่อกี้เนี่ย นะสถานโลกันมากเลยและยิ่งในเรื่องความรักเรื่องเจ้าชู้หรือว่าเรื่องทำผิดอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ย ในช่วงจังหวะเดือนสิงหาคมเนี่ยในเรื่องความรักอะถ้าเบาได้ก็เบานะคะให้เผาๆไว้ก่อนเพราะว่า มันมาแบบจัดเต็มเลยอะไพ่5ใบอะไพ่เศียร5ใบก็ยังได้ขุนแผนแล้วข้างบนตรงนี้ก็ยัง ก็ยังเป็นแบบเลขของพระราหูด้วยนะคะและเป็นดอกจิกด้วยมันมารักสามเศร้ามันมาแน่นอนนะคะนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เบาได้เบาถ้าใครรู้ว่าทำผิดอยู่ก็คือให้ถอยออกมาก่อนก้าวหนึ่งนะคะเพราะมันเป็นจังหวะที่คุณจะถูกจับได้โคจังหวะที่คุณจะโดนเท นะหรือว่ามันเป็นเดือนเป็นจังหวะที่มันอาจจะต้องเคลียร์ความสัมพันธ์อะไรบางสิ่งบางอย่างให้ลาบไปเลยเราก็เริ่มต้นใหม่ นะถึงเริ่มต้นใหม่ก็ยังมีคนเข้ามาเยอะในระหว่างเดือนสิงหาคมเพราะว่ายังมีเศียรขุนแผนอยู่ในตลอดทั้งเดือนนี้เลยนะคะนะก็ให้ระวังตัวไว้แล้วกันนะคะในเรื่องความรักความสัมพันธ์เนาะก็ดูดีๆแล้วกันนะคะ เป็นห่วงความรักของคนที่มาจากโลกโซเชียลที่แบบมันเหมือนไปแชทเฟซแล้วเจอกันหรืออะไรแบบนี้นะคะมันจะเป็นความรักที่รุนแรงแล้วอาจจะ ทำให้ไปจนถึงเกิดการทำลายร่างกายกันได้นะในไพ่มันขึ้นเป็นลักษณะนี้ว่าจะโดนทำร้ายนะก็ให้ชาวลัคนาราศีมีนระวังตัวไปด้วยนะคะในเรื่องความรักเนาะ ถ้าคนไหนที่มีคู่แล้วอยู่กันแบบผาสุกอยู่แล้วตรงนี้ก็ขออวยพรให้ความรักนั้นยั่งยืนก็แล้วกันนะคะหนักนิดเบาหน่อยก็อภัยกันนะจะได้อยู่กันไปถึงแก่เฒ่านะคะนะก็อวยพรให้ชาวลัคนาราศีมีนมีความรักที่ดีเกิดขึ้นนะคะ